สวัสดีครับวันนี้มีรถมานำเสนอเช่นเคยนะครับIsuzu D-Max SDA นะครับปี 2024 นะครับใหม่ๆนะครับคันนี้ก็เป็นตัว SDA ใส่แม็กมาเรียบร้อยแม็กใหม่ยางใหม่นะครับคันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวสีเทาแลมโบนะครับผมสีสวยๆอันนี้เป็นหน้าโฉมสุดท้ายแล้วนะครับก่อนจะเปลี่ยนเครื่องเป็น 2.2 อันนี้หน้าใหม่ครับผมหน้าใหม่ล่าสุดก่อนจะเปลี่ยนเครื่อง 2.2 นะครับอันนี้ยังมีเครื่อง 1.9 อยู่นะครับมีท่อมาเรียบร้อยนะครับผมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 30,000 กิโลนะครับโดยประมาณหน้าจอทัชสกรีนจากโรงงานนะครับของ Isuzu นะครับผมเครื่อง 1.9 เดิมๆนะครับเดิมๆมีแค่ท่อไม่มี remap ไม่มีอุด EGR นะครับฝาเดิมนะครับน็อตไม่ขยับไม่มีรอยขันนะครับเดิมๆทุกจุดคันนี้คือใหม่มากนะครับปี 2567 สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ Isuzu D-Max 1.9 นะครับสเปคแคปปี 67 นะครับสีเทาราคา 539,000 บาทนะครับค่างวดฟรีดาวอยู่ที่ประมาณ 8-9,000 บาทนะครับใครสนใจ inbox เข้ามาทางเพจ Facebook ของบูคาเซ็นเตอร์หรือติดต่อมาที่เบอร์ผมได้เลย 092 551 2121 นะครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวดูกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ